คนคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากๆ จากชาวบ้านธรรมดาที่ไม่มีประสบการณ์ในการดูแลช้าง สู่ควานช้างพ่อพลายเอกชัย จุดเริ่มต้นเกิดจากการที่เขาเคยเห็นช้างป่ามาทำลายสวนไร่นาของชาวบ้าน และชาวบ้านได้ทำการขับไล่ช้างป่า เขาจึงขอพรจากต้นไม้ เจ้าที่เจ้าทาง ให้ได้มาดูแลช้างด้วยแรงอธิษฐานและความศรัทธาของเขา ทำให้เขาได้มาดูแลพ่อพลายเอกชัยจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมอยากทราบว่าเหตุผลที่ทำให้พี่ตั้มตัดสินใจมาทำงานที่นี่ครับ
ทีแรกน่าจะเหมือนกับเป็นคำอธิษฐานของของผมครับ
อ๋อ
แถวบ้านมันมีมีช้างป่าลงมา
ครับ
ลงมาแถวบ้านมันมาทำลายไอ้ข้าวของชาวบ้านเขาไอ้พวกกล้วยอ้อยไอ้ผลไม้อะครับ
ทำลายไร่สวนที่เขา
ใช่ครับลงมากิน
ชาวบ้านเขาปลูกไว้
ใช่ครับ
เสียหาย
ทีนี้ผมเจอผมก็เลยแบบว่าสงสารนะครับ ทีนี้พอลงมาชาวบ้านเขาก็แบบจุดไอ้ประทัดลูกบอลไอ้ระเบิดอะไรไล่อย่างเงี้ย
อ๋อ
กลับมาที่บ้านก็เลยมาจุดธูปอธิษฐานกับต้นไม้ว่าให้มาอยู่ต้นไม้ต้นนี้ มาอยู่ลงมาอยู่นี่นะเดี๋ยวจะตัดต้นกล้วยหาอ้อยมาให้กินอะไรประมาณนี้ครับ
ให้มาอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วหลังจากนั้นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็มีคนไปชวนมามาดูพระเอก ว่ามีช้างเผือกมาอยู่นี่มาดูพระเอก
ครับ
มาดูแล้วจากนั้นก็ได้มาดูแลตลอดเลยครับ
อ๋อ หลังจากนั้นมาปุ๊บ ก็ได้มาดูแลพ่อเอก
ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วดูแลพ่อเอกกระชัยเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
เกือบเกือบสองปีครับ
สองปีแล้ว
ตั้งแต่พระเอกมาอยู่นี่ใหม่ๆ ตั้งแต่พระเอกมาอยู่นี่ไม่ถึงเดือนแล้วมา
ปกติแล้วในทุกๆวันเนี่ยนะครับ หน้าที่ของพี่ตั้มเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับ
ส่วนมากเช้ามาก็จะเอาอาหารให้พระเอกกิน แล้วก็เก็บขยะเก็บมูลทำความสะอาดอะไรครับ
อ๋อ ครับ
สายๆหน่อยก็ถ้าอยู่กันครบก็พาพระเอกมาอาบน้ำหรือว่าถ้างั้นอาบน้ำเสร็จก็ไปหาอาหารข้างนอก ถ้ามีคนน้อยก็ไปช่วยเขาหาอาหาร
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วผมอยากรู้ว่า อ่าตอนที่เห็นพ่อพายพ่อพายเอกชัยเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกเป็นยังไง อยากถามความรู้สึกจากใจเลยครับ
แบบ ขนลุกเลยครับ
ขนลุก
แบบตื่นเต้นแบบแบบ อธิบายยากเลยแบบไม่เราไม่เคย ไม่ไม่เคยเลี้ยงช้างไม่เคย มาดูใกล้ๆครับไม่เคยสัมผัสครับ
อืม
พอมาเห็นก็แบบอธิบายยากเลยแบบทำไมแบบสวยงามอะไรเงี้ยครับไม่เคยเห็นเคยเห็นนะช้างแต่แบบผอมๆอะไรหุ่นไม่ดีเงี้ยมาเห็นพระเอกแบบ สมบูรณ์ครบ สวยสง่าครับ
เป็นอย่างน้อเนี่ยครับ
ไฟไรยุงให้พระเอกเลยครับ
อ๋อไล่ยุงให้พระเอก อ๋อนั่นครับนะพ่อพายเอกชัยนะครับ เอ๊ะจังสีคู่มือป่ะครับ
ครับ
อ๋อทำทุกวันเลย กองเฟืองเอามาจากไหนครับนี่
ซื้อขึ้นมาครับ
ซื้อมา ครับพี่น้องครับ
สามมัดร้อย
สามารถร้อย นะครับ นี่คือวิธีไล่อูดยุง ยุงมันหลายป่ะครับตอนกลางคืนเนี่ย
หลายอยู่เมื่อหัวค่ำนี่หลายครับ
อ๋อ
เมื่อหัวค่ำ
ก็ ไล่ยุงนะครับ ที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับ
อะไรยุงให้คนพร้อมให้ช้างพร้อมไหม
อ๋อทั้งคนทั้งช้างได้ได้ด้วยกันหมดเลย นะครับส่วนพ่อพายเพื่อนเอกชัยเพื่อนทำอะไรอยู่เนาะตอนนี้ อ๋อกินข้าวนะครับ ใบตองกล้วยเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปพี่ตั้มจะไปทำอะไรต่อครับเนี่ย
ครับ ก็เบิ้งจอบเบิ้งอาการพระเอกด้วยครับ
วันนี้เพื่อนเป็นไรเนาะวันนี้นะ
นี่สีอารมณ์ไม่ค่อยดีว่าหงุดหงิดเครียดหมาบอก
อ๋อ อ๋ออารมณ์ไม่ค่อยดีนะวันนี้
เครียดหมาน้อยหมาน้อยไม่ร้อนทีแล้ว
<laughs> ไม่ได้นะไม่ได้นะอย่างนี้ อ๋อต้องพัดเข้าไปข้างใน
ลม ลมมันลมมันบ่ค่อยไปแล้วพี่
อืมต้องพัดนะพัดให้ไล่ยุงให้ไม่มียุง สามสองพี่ตั้มครับ
ครับผม
ระหว่างอ่ะดูแลพ่อพายเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์อะไรไหมแบบ เกี่ยวกับตอนเพื่อนโกรธเพื่อนอะไรเงี้ยเคยเจอไหมครับ
ก็มีอยู่ครับ ช่วงที่แกตกมันปีที่แล้ว
อ๋อ ครับ
ฉีดน้ำให้แกอากาศมันร้อนครับ
ครับ
ทีนี้แกก็ถอยหลังถอยหลังไปแล้วก็ ฉีดเดินตามเข้าไปในทีนี้แกกระโดดพุ่งมาไอ
อืม
ไอปอกขาที่ใส่ไว้ที่เป็นน้ำเต้ามันหัก
อ๋อ
มันหักทีนี้โทรให้ควานต้าน้องต้าลงมาจากสารคามอย่างด่วนเลยมาใส่
ครับ คือต้องพี่ท่าคนเดียวเท่านั้นเหรอครับ
อยู่คนเดียวไม่ได้ต้องช่วยกันครับ
อ๋อถึงว่า
ต้องใช้หลายๆคนยิ่งตกมันหนึ่ง
ถึงว่าที่นี่มีควานมีควานช้างอ่ะสามสี่คนนะครับที่นี่
สี่คนครับ
ดูแลนะครับพ่อพายเอกชัย ครับเหตุการณ์ในวันนั้นคือตกใจมากใช่ไหมฮะถึง
ครับ
อืม นี่แล้วแล้วมีเหตุการณ์อะไรอีกไหมครับ เจอเหตุการณ์อะไรอีกไหมเกี่ยวกับ ตอนเพื่อนโกรธ
ก็น่าจะเป็นกฎ กฎหมาครับ
อ๋อเมื่อไม่นานนี้เอง
ใช่ใช่ครับ
คือคือยังไงครับอธิบายให้ฟังหน่อย
หมาคือหมาไอหมาหมาน้อยๆครับมันเข้าไปในที่นอนพระเอกไง ทีนี้ไปถ่ายไว้อย่างเงี้ยพระเอกแกไม่ชอบไปหมาไปถ่ายไว้แบบแกได้กลิ่นแกก็โวยวายแก
อ๋อ
แบบแกระแวงอะนะมันวิ่งเลาะแก เพราะแกเพิ่งหายตกมันก็ระแวงอยู่แล้วขนาดคนเดินก็ยังระแวงครับ
อืม คล้ายๆกับว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะหวงที่
ใช่ครับ
เลยเวลามีอ่าสัตว์อื่นมามามาฉี่มาอะไรใส่อย่างเงี้ยมันก็ได้กลิ่นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเพื่อนเพื่อนก็ได้รับรู้ว่าเออกลิ่นไม่ใช่ของของของทางเพื่อนเนาะ
ครับก็เลยแสดงอาการแบบหวงที่หวงทางอะไรเงี้ยบอก
อ่า หงุดหงิดอะไรด้วยอะไรด้วย
อย่ามาให้กันอะไรเงี้ยขว้างทรายใส่อย่างเงี้ย
อ๋อที่ที่ทุกคนที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนมีมุมน่ารักนะฮะ
อืม ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าถ้าถ้ามุมน่ารักนี่เป็นยังไงครับ
แกก็จะแบบเล่น
เล่นกับเรา
กอดอ้อนอย่างเงี้ยไปอยากให้เราเล่นด้วยอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างที่ที่ที่ทุกคนเห็นเนาะเอฟ
ครับ
ซี มาทางบ้านนี้ก็บางทีเพื่อนก็เสกทรายใส่อ่า
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนเป็นคนขี้เล่นนะคะ
ครับผม
อยากฝากอะไรถึงพี่คนดูทางบ้านครับ
ก็อยากจะฝากทุกท่านครับพ่อแม่ เอฟ ซี ครับว่า อยากให้มาดูพระเอกครับ ถึงจะช้างถึงจะตัวใหญ่ครับแต่ก็ไม่ได้อันตรายอย่างที่เราคิดนะครับ เพราะเราไม่ได้ให้ความรักเขาเราไม่ได้ไปทารุณ โหดร้ายอะไรครับ
อืมครับ
เราใช้ความรักความเมตตา ครับผม
อืมครับบางคนนะฮะเขาก็เคยดูจากช่องทางอื่นๆเนาะไปเจอ อ่าเรื่องราวเกี่ยวกับช้างอ่าทำลายป่าบ้างอะไรบ้าง
ผมขอถามหน่อย
ตั้งแต่อยู่กับพ่อพายเอกชัยเนี่ย มีเรื่องอะไรที่ พูดง่ายๆคือเรื่อง ไม่คาดคิดอ่ะมีไหมครับ
มีมีสองเรื่องครับเรื่อง
ครับเรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องมหัศจรรย์กับพระเอก
ครับ
เรื่องแรกครับไอ้ ที่บ้านแต่ก่อนที่จะมาอยู่กับพระเอกนะครับ
ครับ
อยู่ไอ้ คนข้างบ้านเขาเมาแล้วเอาปืนมาข่มขู่ทีนี้ เกิดการยื้อแย่งกันครับ ทีนี้มันลั่นใส่มือลูกชาย
อ๋อ
ทีนี้เราก็ไปแจ้งความ
ครับ
แต่ทีนี้มันเขาไม่ดำเนินคดีสักทีครับมันนานเป็นจนเป็นปีครับเรื่องยังไม่ถึงศาลยังยังอยู่แค่โรงพักอยู่เลยเขาจะมาขอเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ยื้อกันไปแต่เราจะ เราไม่ยอมไง นี้มาอยู่กับพระเอกเนี่ย ประมาณสักสองเดือนเนี่ย
ครับ
เขาเอาเงินไปทิ้งไว้กับผู้กำกับแล้วเขาผู้กำกับก็โทรมาบอกให้ ไปเอาตังค์เขาสามแสนห้าเขายอมเขายอม
อื ม เขายอมคดี
ครับ
ขอให้จบ
คือว่าเขายอมไงคือว่าเราเรียกไปเขาอยากจะให้เราไม่แจ้งความครับ
อ๋ออันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
แล้วเรื่องที่สองล่ะครับ
เรื่องที่สองนี่คือ ไอ้มูลพระเอกครับ
เรียกเกี่ยวกับมูลพ่อเอก
ใช่ครับ
ครับผม
แถวบ้านมันจะมีช้างป่าลงมาแบบเยอะมากเวลาช่วงเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยครับ
ครับ
จะลงมาไอ้ กินต้นกล้วยพวกไอ้พืชพันธุ์ชาวบ้านอะไรเงี้ยครับ
อ๋อที่เขาปลูก
ใช่
ปลูกต้นกล้วยไว้
ในสวนในไร่อะไรครับผลไม้ทุกอย่างสับปะรดต้นกล้วยดอกไม้อะไรหมดครับ
โอ้ คือหมดเลย
ใช่ครับทีนี้ผมก็เอาไอ้มูลพระเอก
ครับ
ไปโรยกันในพื้นที่เลย
อ๋อ แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากโรยโรยแล้ว
สรุปว่าช้างป่าไม่เข้าที่ครับ ก็แปลกครับ
คือ คือหน้าแล้งเขาไม่มาเลย
มาครับพี่แต่ว่าไม่เข้าไม่เข้าที่ของผมไงก็คือเราเลาะป่ากล้วยคนอื่นก็เสียหายแต่ว่าในที่ตรงนี้ไม่มา
พื้นที่ของเราที่เราโรยไว้อะเขาเขาไม่มาเขา
ใช่ครับ เขาไม่เข้ามาถ้าอยู่ข้างๆแล้วเลาะที่คนอื่น
อ๋อ
ของเราไม่เสียหายต้นกล้วยเราเนี่ยก็
อืมมันเป็นเรื่องที่แบบพูดไม่ได้นะครับมันเป็นมันมัน
ก็
อธิบายไม่ถูกนะฮะ
ต้องเจอเฉพาะบุคคลครับเรื่องนี้ครับ
ฮะมันเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากนะครับแต่ว่าให้คิดโดยรวมให้คิดให้ให้นึกภาพตามนะฮะทุกคนคือหลังจากพี่ตั้มเนี่ยไปโรยแล้วเนาะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยช้างตัวอื่นๆเนี่ยไม่กล้ามาเลย ไปแปลงคนอื่นหมดยกเว้นแปลงของพี่ตั้มนะฮะมันเป็นเรื่องอัศจรรย์ นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะไม่ได้แบบ อ่ามันเป็นส่วนบุคคล
ครับ
นะครับมีสองเรื่องใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแล้วพี่ตั้มครับ อ่าเคยเจอ เอฟ ซี ไหม เอฟ ซี มาเล่าเรื่องอัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยครับเคยมีบ้างไหมครับ
ก็มีครับเหมือนกัน
อ๋อเป็นยังไงครับ
อย่างเช่นเรื่องขอไอ้การงานอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเขามาของาน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับเขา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 พูดว่ายังไงครับ
ใช่ครับ ก็ มาบอกว่ามาของานกับพระเอกเนี้ยแบบว่าสอบเข้างานเนี้ยแล้วจากอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็มาบอกว่า
ครับ
สอบบรรจุได้แล้วอีกอีกอีกอย่างก็ขอลูกครับขอลูก
ขอมีลูก
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าเขามีลูกยากแล้วเขาเริ่มมาขอ
ใช่ครับมีลูกยากก็ทำแบบทุกอย่างแบบเขาก็คนมีตังค์นะครับ
ครับ
แบบทำแบบอะไรอยากจะมีลูกอะไรเงี้ยชื่อพี่นะผมจำไม่ได้
แต่ว่าเพื่อนก็มีแล้วเพื่อนก็มาที่นี่อีก
ใช่ครับ ใช่พาลูกมาไหว้แล้วชื่อลูกชื่อไอ้ ไอ้ไลลาหรืออะไรน้องไลลาอะไร
อืมน้องไลลานะครับก็ เป็นเรื่องที่เอา
มหัศจรรย์ครับ
ครับผมเนาะ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่ตั้มนะครับเนาะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่อง White Elephant ด้วยนะครับ และช่องยูทูบเบอร์ในเครือข่ายพ่อพายเอกชัยทุกๆช่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนๆนะครับ ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ